สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภาเสนอ คนขี่รถจักรยานที่ไทยในอดีตระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหก ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง รถจักรยานเริ่มเป็นที่รู้จักในประเทศไทยโดยมีการฝึกหัดขี่ในวังมีการประกวดแฟนซีขี่รถจักรยานและเกิดสโมสรผู้ขับขี่รถจักรยาน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก มีการสั่งรถจักรยานมาจำหน่ายในประเทศไทยเป็นครั้งแรกจำนวน สองร้อย คัน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ออกระเบียบให้ผู้ใช้รถจักรยานต้องไปจดทะเบียนให้เป็นพาหนะประเภทล้อเลื่อนโดยไปจดที่กรมทางหลวงแผ่นดิน ไปดูภาพเก่าคนขี่รถจักรยานที่ไทยในอดีตกันครับ ภาพที่หนึ่งชายชาวบ้านนำของใส่ท้ายรถจักรยานที่ถนนทางไปหาดสุรินทร์ตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ภาพที่สองพ่อค้าจอดรถจักรยานพ่วงข้างที่มีน้ำแข็งบรรทุกมาด้วยที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ภาพที่สามชายชาวบ้านก้มดูล้อรถจักรยานที่ถนนเส้นทางอำเภอนายายอามไปอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ภาพที่สี่บรรยากาศริมถนนมีรถเก๋งจอดเรียงต่อกันหลายคันและมีชายวัยกลางคนขี่รถจักรยานที่ถนนพัดพงศ์พระนครเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม ภาพที่ห้าบรรยากาศข้างบ้านมีเด็กและผู้ใหญ่หลายคนทั้งยืนและนั่งดูเหมือนมีเด็กกำลังทะเลาะกันด้วยและยังมีรถจักรยานแบบผู้ชายจอดอยู่ข้างรถจักรยานยนต์ที่จังหวัดมหาสารคามเมื่อเดือนพฤศจิกายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก ภาพที่หกรถจักรยานหลายคันจอดอยู่ริมถนนที่อำเภอมุกดาหารจังหวัดนครพนมภาพเมื่อเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหก ต่อมาอำเภอมุกดาหารถูกตั้งให้เป็นจังหวัดโดยแยกออกจากจังหวัดนครพนมเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งนับเป็นจังหวัดที่ เจ็ดสิบสาม ของประเทศไทย ภาพที่เจ็ดบรรยากาศบนท้องถนนมีคนขี่รถจักรยานและมีรถจักรยานจอดอยู่ริมถนนหลายคันที่อำเภอมุกดาหารนครพนมเมื่อเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหก ภาพที่แปดรถจักรยานหลายคันจอดอยู่ใต้ถุนบ้านเจ้าเมืองมุกดาหารเมื่อเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหก ภาพที่เก้ารถจักรยานจอดอยู่หน้าร้านขายอาหารที่ตึกริมถนนอำเภอมุกดาหารนครพนมเมื่อเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหก และภาพที่สิบซึ่งเป็นภาพสุดท้ายพ่อค้าจอดรถจักรยานพ่วงข้างขายกาแฟโบราณที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมโปรดติดตามตอนต่อไปสวัสดีครับ